ลุงแล้ว คนเยอะจะพาย โอ้ สวัสดีมากครับทุกคน IHereChay story วันนี้อยู่กันที่นนทบุรี ซอยวัดโบสถ์ ซอยบางสีเมืองสี่ หน้าเซเว่น ปัง ชุ่มฉ่ำแฉะ อย่าลัน คิวห้าสิบห้า ตอนนี้เพิ่งคิวสามแปด ให้ฉันรอแล้วได้อะไร ให้ฉันรอแล้วได้อะไร โชว์เสียงอีกหนึ่ง เพิ่งคิวสี่สิบเอ็ด ผมจับไว้ห้าสิบห้า รอต่อไป รอต่อไป สิบยี่สิบนาทีอะ รอเถอะ รอคนคนเดียวมาเจ็ดปีแม่งยังรอได้เลย
สี่สองครับสี่สองสี่สอง
เห็นเขาเรียกสี่สองสี่สอง ดีนะผมห้าหกอะ เย็ด สี่ชีวิต รอต่อไป ตอนนี้อยู่ที่นนทบุรีนะ จริงๆผมไม่ใช่คนนนทบุรีนะ ผมชื่อเนิร์ด บ้านเกิดอยู่ชัยนาท ย้ายจากชัยนาทมาอยู่เมืองนนท์ ใกล้บ้านพี่หนอมนนท์อนันต์ เมียเขาชื่อน้อย อยู่ซอยสนิทติดๆกับพี่นิน กรู
ผมชื่อเนิร์ดนะฮะจริงๆแล้วบ้านเกิดอยู่ที่ชัยนาทย้ายจากชัยนาทไปอยู่เมืองนนท์ใกล้บ้านพี่หนอมนวลอนันต์เมียเขาชื่อน้อยอยู่ซอยสนิทติดๆกับบ้านพี่นินครับ
แม่ชื่อหญิงหีบอะสิ นามสกุลเหินหาว อยู่สัตหีบ มีอาชีพหาหอย วันนั้นหาหอยได้หกไห เอาหอยไปวางบนหิ้ง หิ้งหัก หิ้งหล่นมาโดนหัว แม่โมโหหอยอะสิ เอาหอยไปทิ้งเหว เดินไปเหว ห้าสิบสามครับ ฮะ
แม่ชื่อคุณหญิงหีบ
นามสกุล
เหินหาว
บ้านอยู่
หัวหิน
อาชีพ
หาหอย
โอ้โห ดีไหม
วันนั้นแม่หาหอยได้หกหาบเอาหอยวางบนหิ้ง
แล้วเป็นไง
หิ้งเสือกหัก
เอ้า
หอยหล่นมาโดนหัว
ว้าว
แม่เลยโมโหหอยกวาดเอาหอยใส่หาบไปทิ้งเหว
อะ
เอาสองจานครับ สองจานแล้วก็สองถุงครับ ลุงน้อยสวัสดีครับ
สองจานสองถุงวันดีวันดี
สวัสดีครับ ขายดีไหมลุง
โอ้ขายดีมาก
โอ้โหขายดีมาก <laughs> ไม่ถ่อมตัวแล้ว ขายดีมากว่า
ขายดีมากขายดีจนจนต้องขอหนีลูกค้าแล้ว
<laughs> ขายดีจนหนีลูกค้า
หนีลูกค้าแล้ว
ลุงเปิดมาตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ย
หกโมงเย็น หกโมงเย็น
ตอนเริ่มร้านเลยดิ ตั้งแต่ตั้งร้านเลย
หกโมงเย็น
ปีแรก ปีแรกมาถึงปีแรกอะ ตั้งแต่ปีไหนลุงจำได้ปะ
ตั้งแต่ปี สี่สี่มั้ง
สี่สี่ผม โอ้โห ยังเป็นแบบบ่อยอยู่เลยกูมั้งน่ะ
ตอนนี้ลูกมาช่วยทาแล้ว
<laughs> ขายตั้งแต่ยังไม่มีลูก ตอนนี้มีลูกแล้ว
ลูกมาช่วยทาแล้ว
มีลูกกี่คนลุง
คนเดียว
แล้วเมีย
เดียวมีหลายคน
<laughs> หยอก
ก็อย่าไปโกหกเขา
<laughs>
ไม่ดี
ลุงวันหนึ่งลุงขายวันกี่แพ็คเนี่ยขนมปังอะ
โอ้วันหนึ่งก็ประมาณร้อย เกือบ
ร้อย
เกือบร้อยแถวแล้วเนี่ย
เกือบร้อยแถว
ใช่ใช่
อืม ชุดละเท่าไหร่ลุง
สามสิบบาท
ชุดละสามสิบบาทได้เท่าไหร่ฮะหกแผ่นปะ
ก็แค่เจอแค่สองร้อยชุดก็โหหอบแดกแล้วเรา
อืม
ตายจะตายอย่างเดียวเลย สองร้อยชุดนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะโหขายยาก
ลุงผมขอกลับแผ่นหนึ่งคู่หนึ่งได้ปะ
อะไร
โอ้โหไม่ทันแล้วว่าลุงกลับหมดแล้วอะ
นะยังยังไม่สุก
อืม
ยังไม่สุกยังไม่สุกนี่กลับได้ยังไม่สุก
เอาชุดชุดไหนของผมมาเดี๋ยวผมขอกลับ
ได้
ชุดนี้เหรอ
หมดเลยหมดเลยเนี่ย หมดเลย นี่หมดเลย ตัดขอบจะได้อร่อย ตัดร้อนไหม
หยอกครับไม่ร้อนหรอก <laughs> นุ่นลุงเขาตัดขอบเลยลุงตัดขอบได้ไง
ตัดขอบจะได้อร่อย้
โอ ตัดขอบได้อร่อย เป็นไงลุงช่วงโควิดก็ยังขายดีเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เยสทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆโควิดเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้ แค่สองเข็มเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ดี
โอ้โหผมโดนไปสี่แล้วอ่ะ นี่ของผมใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณครับ
ตัดขอบอร่อย
โอ้มาแล้ว ลุงเคยกินของตัวเองบ้างป่ะว่าอร่อยป่ะ
นานๆกินสักแผ่น
<laughs> ลุงเคยชิมของตัวเองป่ะ
เคยกิน
จริงอะอร่อยป่ะ
ก็เราเราจะขายของเราต้องกินของเราก่อน
นี
ทำแบบไหนจะให้ลูกค้าอร่อย
่ นี่ไม่พลาด
เราต้องกินของเราก่อน
มีคนมาถ่ายเยอะเขาเต็มสคริปต์ไปแล้วลุงอะ <laughs> หยอก
เวลาเราจะขายอะไรเราต้องกินของเราก่อนว่าเรา
ใช่ไหมลุง
เป็นยังไงบ้าง ไปได้ไหมไปได้แล้วก็ขาย
อร่อยลุง แน่ ยังชมหรอกโดนชมเยอะแล้ว อะไรอย่างดิ
อ่ะว่าไง
พูดชื่อเพจผมให้หน่อย
ฮะ
พูดชื่อเพจผมให้หน่อย
ชื่ออะไรดี
IHereChay story ออกเสียงให้ถูกนะ
อ่ะ
IHereChay story
IHereChay story
IHereChay นะลุงไม่เรียกไอเฮียนะ
IHereChay story
นี่ ขายทุกวันไหมลุง
ไม่ทุกวันละมันเหนื่อย
เหนื่อยแต่ปกติจะเริ่มขายหกโมง
หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ใช่ใช่ บางวันก็ล่อเข้าไปตีหนึ่งเลย
โอ้โห ได้แล้วครับอร่อยสมชื่อย้ำอีกทีหนึ่ง ลุงผมไปแล้วสวัสดีครับ เป็นไง ไดไอซ์ส่วนตัวเป็นไง เป็นไง เติมมาแล้วด้วยเต็มถังมาบอกแล้วเติมมาเต็มถัง อียี่สิบเต็มถังเติมมาจากอุทัยมาเนี่ย อร่อย หวาน หอมเนย ลงตัวเลย มันลงตัว มันลงตัว ลุงน้อยกลับแล้วสวัสดีครับ <laughs> ผมอะ อุทัยอุทัย
อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชนแล้วไปอยู่เมืองชนก็คิดถึงเมืองนนท์